จะเติบโต ซึ่งเป้าแอปตัวนี้นะครับต้นกำเนิดของเขาเนี่ยนะครับมาจากผู้บริหารของ ผู้บริหารนะครับในกลุ่มของ Alibaba ซึ่งมีประสบการณ์ในการทำโซเชียลอีคอมเมิร์ซเนี่ยมายาวนานเนี่ยสิบสาม ปีนะครับแล้วเขาเองเนี่ยออกมาเปิดบริษัทของตัวเองนะครับชื่อ Fingo เป้าหมายของเขาเนี่ยต้องการเอาแพลตฟอร์มโซเชียลอีคอมเมิร์ซตัวนี้นะครับทำการตลาดทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับครอบคลุมผู้บริโภคหรือว่า user ต่างๆเนี่ยกว่า หกร้อย ล้านคนนะครับเป้าหมายเขาขนาดนั้น ตอนนี้เนี่ยแอป Fingo นะครับ มี สาม ประเทศที่ใช้งานประเทศแรกคือมาเลเซียเปิดเมื่อปีที่แล้ว สองพันสิบเก้า แล้วก็ปลายปีไปเปิดที่สิงคโปร์นะฮะแล้วก็เข้ามาไทยนะครับเปิดเมื่อมกราคมที่ผ่านมาเป้าหมายของเขาเนี่ยแอป Fingo เนี่ยคือเฉพาะในประเทศไทยเนาะคนไทยเองเนี่ยก็ หกสิบแปด ล้านคน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ล้านคนที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยก็คือช้อปปิ้งออนไลน์กันก็ก็ถ้าคิดเป็นปริมาณกับจำนวนคนเนี่ยก็ประมาณแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ช็อปออนไลน์แค่นั้นเองแต่ช่วงโควิดเนี่ยนะครับช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคนมาซื้อของออนไลน์มากขึ้นแล้วต่อไปเนี่ยการซื้อของขายออนไลน์มันจะเป็นเป็นพฤติกรรมใหม่ซึ่งยิ่งเป็นความคุ้นชินของคนเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดอีคอมเมิร์ซมันโตแน่ๆถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่กำลังตามหาวิธีสร้างธุรกิจเนี่ยช่องทางสร้างธุรกิจเนี่ย แล้วอีคอมเมิร์ซมันเป็นธุรกิจที่เรารู้ว่ามันจะโตอ่ะทำไมเราจะไม่เปิดร้านค้าของเราไว้ล่ะเราค่อยๆทำไปก็ได้ครับจะรวยเร็วแล้วก็ทำเร็วๆจะรวยช้าๆก็ทำช้าๆแต่ว่ามันคือหนึ่งร้านค้าเราเองเนี่ยซื้อโอกาสให้ตัวเองไว้ครับเหมือนกับซื้อที่นานั่นแหละเหมือนกับซื้อซื้อที่ดินไว้นะครับวันนี้เนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยที่ดินอาจจะราคาหนึ่งนะครับผ่านไปอีกปีหนึ่งมันอาจจะมหาศาลก็ได้ครับวันนี้ให้ลองนึกภาพนะ เอ่อวันนี้คือความรู้อะนะครับความรู้ในการมีความรู้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับแต่ว่าสิ่งที่มันแพงกว่าความรู้มันคือประสบการณ์ครับ เรารู้จักเจ้าพ่ออีคอมเมิร์ซนะครับพูดถึงอาลีบาบาทุกคนรู้จักแจ็คหม่านะครับแต่แจ็คหม่าใช้เวลาหลายปีนะครับกว่าที่จะประสบความสำเร็จนะครับเขาล้มลุกคลุกคลานมากๆนะครับในการทำธุรกิจต่างๆจนเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศจีนได้นะครับนะก็ จากการเป็นเจ้าของอาลีบาบานะครับอาลีบาบาใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้ คนที่ทำงานกับแจ็คหม่านะครับคนที่ทำงานกับแจ็คหม่าเนี่ยมา สิบสาม ปีนะครับเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับลองผิดลองถูกมาจนบริษัทเติบโตจนมีมูลค่าธุรกิจเป็นแสนแสนล้านบาทเนี่ยวันนี้ ความรู้ตรงนั้นแหละครับมันมีค่ามหาศาลเลยแล้วเอาความรู้ตรงนั้นนะฮะจากการประสบความสำเร็จในธุรกิจนั้นเนี่ยมาทำบนแพลตฟอร์มนี้แล้วแพลตฟอร์มนี้เขาเปิดโอกาสให้เราได้เข้ามาร่วมทำธุรกิจโดยที่เราเองเนี่ย คือไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายครับแค่ซื้อสินค้าชิ้นเดียวแล้วเราได้ร้านค้ามาแบบนี้มันไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วพี่กบมองว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่ หลอกลวงอะไรเลยครับก็คือชวนให้คนเนี่ยมาซื้อสินค้าแล้วก็คุณก็มีธุรกิจไปทำนะครับสร้างธุรกิจง่ายๆส่วนเรื่องว่าทำทำมันทำยากไหมก็อย่างที่ผู้กบบอกว่ามันไม่ได้ทำอะไรยากนะครับหนึ่งก็คือถ้าคุณเล่น Facebook เป็นคุณเล่น Line เป็นคุณเล่น Instagram เป็นคุณก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้คุณแชร์เป็นคุณก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้คุณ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 มีเพื่อนคุณก็บอกเล่าให้เขาฟังว่าแอปนี้มันมีมันดียังไงนะครับแอปนี้มันดียังไงนะครับก็แค่นั้นเองมีคนเปิดร้านค้าหนึ่งคนแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเรามีรายได้แล้วนะสองร้อยกว่าบาทถ้าวันนี้แนะนำคนได้สิบคนก็ได้ สองพัน ดีไหมครับดีไหมหรือว่ามีคนมาเปิดร้านค้าหนึ่งคนนะครับเอ่อหนึ่งคนเนี่ยหนึ่งคนถ้าเรายังเป็น พี เอส อยู่เขาซื้อสินค้าเครื่องดูดฝุ่น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับบริษัทบอกว่าโอเคคุณช่วยแนะนำคนมาเปิดร้านค้านะคุณเอาไปเลยสามร้อยเจ็ดสิบห้าแต่ถ้าคุณขึ้นตำแหน่งแล้วขึ้นตำแหน่งเป็น เอ เอ็ม แล้วคุณจะได้มากกว่านั้นขึ้นเป็นตำแหน่ง เอ ที คุณจะได้มากกว่านั้นรายได้มันเป็นแบบนี้ครับมันจะไม่มีอะไรที่มันแล้วแล้วมันถอนได้ไหมมันถอนได้ไหม มันได้ตังค์จริงหรือหรือเปล่าพี่กบมันถอนได้ไหมเนี่ยเอาให้ดูว่ามันถอนได้สิรายได้มันถอนได้สิเนี่ยอันนี้คือรายการถอนนะครับอันนี้คือบันทึกรายการถอนเนี่ยนะครับพี่กบทำมาสองเดือนกว่าเนี่ยเนี่ยถอนไปเนี่ยสัปดาห์แรกถอนไป สี่พันห้าร้อย สัปดาห์ที่สองถอนไป สองหมื่นห้าพัน สัปดาห์ที่สามถอนไป สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับสัปดาห์ที่สี่เนี่ยนะครับถอนไป เจ็ดหมื่นเก้าพัน สัปดาห์ที่เดี๋ยวหนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้านะฮะสัปดาห์ที่หกถอนไป หกหมื่น สัปดาห์ที่เจ็ดถอนไป สามหมื่นห้าพัน สัปดาห์ที่แปดถอนไป สี่หมื่น สัปดาห์ที่เก้าถอนไป สี่หมื่นห้าพัน ถอนได้ไหมล่ะมันถอนได้จริงๆครับมันถอนได้จริงๆแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเริ่มต้นจาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยแหละมันคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ซึ่ง ไม่รู้อะไรปิดตาเพื่อนๆที่มองไม่เห็นนะครับไม่รู้อะไรปิดตาไม่รู้อะไรปิดใจไม่รู้อะไรที่ที่ที่ทำให้มองไม่เห็นนะครับพี่กบไม่ได้หวังว่าทุกคนที่กำลังฟังไลฟ์อยู่นี้อยู่นะครับจะเห็นโอกาสทุกคนหรอกนะครับแต่พี่กบเชื่อว่า น่าจะมีบางคนแหละที่เห็นโอกาสบ้างนะครับแล้วก็ลองเปิดใจเข้ามาเรียนรู้ดูนะครับเราเอออาจจะเคยล้มเหลวเราอาจจะเคยขาดทุนเราอาจจะเคยผิดหวังกับการทำธุรกิจอื่นๆมามากมายครับ แต่มันไม่หมายความว่าชีวิตเราจะต้องล้มเหลวแล้วก็ผิดหวังไปตลอดไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะต้องถูกหลอกหรือไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะเจอแต่คนไม่ดีเจอโอกาสที่มันไม่ดีมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับให้โอกาสตัวเองเถอะครับให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสตัวเองเงินแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่พี่กบมาพูดเนี่ยถึงพี่กบแนะนำได้เนี่ยมันก็พี่กบก็จะอาจจะมีค่าสอนแค่ร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำให้พี่กบรวยแล้วครับแต่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่ที่เพื่อนๆที่กำลังดูไลฟ์อยู่เนี่ยให้โอกาสตัวเองครับมันสามารถทำให้เพื่อนๆรวยได้ อาจจะไม่ได้รวยในทันทีครับ อาจจะไม่ได้รวยในทันที แต่มันมีโอกาสที่จะรวยได้ เชื่อไหมครับว่าแอปนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ เริ่มต้นที่ประเทศมาเลเซียครับ เริ่มต้นที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยแปดเดือน เก้าเดือนนะครับ มีคนที่เขาทำช่วงแรกๆนะครับ ปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยนะครับ เขามีรายได้ทั้งหมดเนี่ยสามร้อยล้านบาทนะครับ สามร้อยล้านบาทนะครับ ต่อคน บางคนมีรายได้มากกว่านั้นนะครับ เดือนละ สิบสอง ล้านบาท กับการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยนะครับ แปดร้อย พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มันมีคนที่พลิกชีวิตอย่างนั้น เราอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ แต่ถามว่าถ้าทำไปสักหนึ่งปี แล้วมันมีรายได้มาสักหนึ่งล้านบาทเนี่ย มันสามารถทำให้ชีวิตเรา นะฮะ ครอบครัวเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไหมครับ เราไม่ได้กระทบงานประจำอะไรเลยนะครับ เราไม่ได้กระทบงานประจำ งานประจำเราก็ทำอยู่ แต่อันนี้เราใช้เวลานั่งอยู่ในห้องน้ำก็แชร์ได้นะครับ นั่งอยู่ในห้องน้ำก็แชร์ได้นะครับ จะนอนก็แชร์ได้นะครับ คน เด็กก็ทำได้นะครับ แต่ว่าถ้าเด็กจะทำธุรกิจเนี่ยต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ เอ่อ คุณตาคุณยายอยู่ที่บ้านที่เล่นอินเทอร์เน็ตเป็นก็ทำได้ คนพิการนะครับ นะ คนพิการ คนหูหนวก คนเป็นใบ้ ก็ไม่ต้องพูดเองครับ ก็แค่จิ้มแชร์ออกไปนะครับ นะฮะ ใครใครก็สามารถทำได้ พี่กบมองว่ามันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับทุกคนนะครับ ในการมาทำธุรกิจนี้ นะฮะ มาการทุกอย่าง บางทีเนี่ยนะครับ แจ็คหม่าเคยพูดบอกว่าคือเหตุผลหนึ่งเนี่ยที่คนไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ มันเกิดจากบางทีเนี่ยก็คือเราเองเนี่ยก็คือมองไม่เห็นโอกาสนะครับ เราเองเนี่ยคือมองไม่เห็นโอกาส มองภาพมันไม่ชัด มันทำให้เราพลาดโอกาสดีๆไปครับ ลองนึกถึงภาพวันที่แจ็คหม่าเริ่มต้นธุรกิจนะครับ อาลีบาบานะครับ วันนั้นเขาชวนเพื่อนๆนะครับ ชวนเพื่อนๆ สิบเจ็ด คนนะครับ มาคุยกันที่ห้องเช่าของเขาอะเล็กๆเนี่ย สิบเจ็ด คน แล้วก็บอกว่าเขาเองนะครับ นะ ตอนนั้นเนี่ยในประเทศจีนนะครับ เอ่อ ยังไม่มีใครรู้จักการขายของออนไลน์ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ แจ็คหม่าคุยโปรเจกต์ของเขาว่าเขาเองนะครับ จะรวบรวมสินค้าทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ใน ในประเทศจีนนะครับ เอามาไว้ในเว็บ ในเว็บไซต์ครับ แล้วจะเอาเว็บไซต์เนี่ยนะครับ เอ่อ ให้มันเอา worldwide ออกไปทั่วโลกเลย แล้วให้คนเข้ามาสั่งซื้อสินค้า แล้วเราก็รับส่วนแบ่งนะครับ จากการที่เราไม่ต้องมีสินค้าของตัวเองนั่นแหละนะครับ แต่ให้คนมาซื้อสินค้าเนี่ย แล้วเราก็รับส่วนแบ่งไป มีคนที่เห็นด้วยกับแจ็คหม่านะครับ แค่ สามสี่ คนแค่นั้นเองที่เห็นด้วยครับ อีกสิบ อีก สิบสี่ คนครับ ปฏิเสธโอกาสครับ อีก สิบสี่ คน สิบสี่ คนปฏิเสธโอกาส ผ่านไป สิบ ปีครับ ตอนนี้นะครับ แจ็คหม่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศจีนครับ สาม คนที่จับมือกับแจ็คหม่าในตอนเริ่มต้นนี้ ปัจจุบันนะครับ ก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในอาลีบาบาครับ มีมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยเป็นแสนแสนล้านบาทครับ ถ้าวันนี้ครับนะฮะ แจ็คหม่านะครับ เรารู้ว่าเขากำลังมาคุยแพลตฟอร์มว่าวันนี้เนี่ยโซเชียลอีคอมเมิร์ซนะครับ มันจะไม่ได้เติบโตแค่ประเทศจีน แต่โซเชียลอีคอมเมิร์ซครับมันจะโตเติบไปทั่วโลกนะครับแล้วเริ่มต้นจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนแล้วถ้าวันนั้นเนี่ยมีคนมาคุยกับคุณแบบนี้นะครับโดยที่วันนี้คุณไม่ต้องลงทุนนะครับเป็นร้อยเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านแค่คุณลงทุนเริ่มต้นแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้แล้วลองมาทำเนี่ย คุณจะทิ้งโอกาสหรือคุณจะคว้าโอกาสไว้ครับ คุณจะทิ้งโอกาสหรือว่าจะคว้าโอกาสไว้คุณจะสร้างตำนานให้กับตัวเองว่าใช้เงินแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทในการสร้างธุรกิจแล้วมีรายได้เป็นแสนเพื่อจะเอาไว้คุยบอกเล่ากับคนทุกอื่นๆทั่วๆไปคุณจะสร้างอนาคต passive income ให้กับลูกให้กับภรรยาด้วยเงินแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ไหมครับให้โอกาสตัวเองได้ไหม ถ้าให้โอกาสตัวเองได้ พูดและอิน ถ้าคือ คือพี่กบก็ล้มลุกคลุกคลานมา ล้มลุกคลุก ก็คือล้มลุกคลุกคลานมาเยอะครับกับการทำธุรกิจ แต่ว่าอันนี้มันเป็นโอกาสที่ที่มันยิ่งใหญ่จริงครับ เราอยากให้ทุกคนที่ดู พูดต่อไม่ได้พูดต่อไม่ได้แล้ว คือสองเดือนเนี่ยมันมีรายได้เกือบ กี่แสนนะสี่ห้าแสนบาทนะครับ พี่กบเชื่อว่าถ้าใครฟังพี่กบอยู่อะแล้วให้ให้โอกาสตัวเอง ลบไปเลยไอ้คำแบบว่า โอ๊ยทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันง่ายเพราะว่าเรามีทีมสอนเรามีระบบสอน พูดพูดต่อไม่ได้ แต่ อยากจะให้รู้ว่า มันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ทุกคนพลิกชีวิตได้ ทักไปหาคนที่แชร์ไลน์นี้ออกไปนะครับ ให้โอกาสตัวเองแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น ขอจบไลฟ์นี้ครับสวัสดีครับ